สวัสดีครับ พอดีผม อยากจะขออนุญาต อธิบายระบบการทำงานของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ในรถ Tiger ขับเคลื่อนสี่ล้อหรือ Sport Rider ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ โดยทั่วไประบบขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย ของรุ่นเราเนี่ยมันก็จะประกอบด้วยหนึ่งเกียร์หลัก เกียร์หลัก เกียร์หลักก็จะประกอบช่วยด้วยชุดคันเกียร์ เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ห้าตามปกติ คราวนี้ ถ้าจะทำเป็นขับสี่ได้มันจะต้องมีเกียร์อีกชุดหนึ่งเขาเรียกเกียร์ transfer เกียร์ transfer ก็คือส่งแรงจากเกียร์หลัก เพื่อไปเข้าเพลากลางชุดหน้า จากเพลากลางชุดหน้าก็จะส่งไปที่ เฟืองหน้า เฟืองหน้าก็จะสั่งการไปที่ล้อ ขบไปที่ล้อ ทำให้เกิดเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อได้ ส่วนเฟืองท้ายผมไม่พูดถึงเพราะเราใช้งานปกตินะครับ นี่คือระบบคร่าวๆ คราวนี้ขออนุญาตไปที่ ที่คันเกียร์นะครับ เราจะพูดถึงในเคสที่กรณีที่เราเลื่อนเกียร์ไปที่ เอส สี่ กับ สี่ แอล นะครับ อันนี้คือคันเกียร์ ของ Tiger Sport Rider ก็เราก็จะเป็นอย่างนี้ คันเกียร์ตัวนี้พอเราโยกไปที่ สี่ เอส หรือ สี่ แอล มันจะมีระบบสั่งการอยู่สองอย่าง ผมขออนุญาตใช้คำง่ายๆเป็นระบบสั่งการไฟฟ้ากับ Mechanical นะครับ ระบบสั่งการไฟฟ้าเนี่ยนะครับ มันจะทำงานร่วมกับระบบแวคคัมลม จะสั่งล็อกเฉพาะเพลาชุดหน้า ทำงานเฉพาะล็อกเพลาชุดหน้า ระบบหลังจากที่เราเลื่อนเกียร์ไปที่ตำแหน่งขับสี่แล้วเนี่ย จะมีระบบอีกอันหนึ่งคือ Mechanical Mechanical จะดันคันส่ง อันนี้ไม่มีระบบไฟฟ้านะครับ ดันคันส่ง เพื่อเลื่อนเฟืองให้เข้าระบบเกียร์ transfer แล้วก็ไปเข้าเพลากลางชุดหน้า อ่า คราวนี้ น่าจะเข้าใจการทำงานคร่าวๆนะครับ คือพอเราโยกเกียร์ไปครั้งหนึ่งเสร็จ จะมีระบบสั่งการสองชนิด คือหนึ่งไฟฟ้า ร่วมกับลม อีกชุดหนึ่ง Mechanical ไปดันเฟือง ให้เกียร์ transfer ส่งไป อ่า คราวนี้เรามาดูระบบภาพรวมครับ สมมุติว่า ผมเข้าเกียร์ขับเคลื่อนสี่ล้อ พูดถึงระบบไฟฟ้าก่อน พอเข้าขับเคลื่อนสี่ล้อเสร็จ จะมีสวิตช์อยู่ตัวหนึ่ง ที่ใต้คันเกียร์ขับสี่ จะสั่งการ ไปที่ solenoid สองตัวนี้ พอเข้าขับสี่จะสั่งการไปที่ solenoid สองตัวนี้คือสั่งให้สีน้ำตาล หยุดการทำงาน สีฟ้า ทำงานแทน พอสีฟ้าทำงานแทน มันจะเกิดลมดูดทำให้เฟืองเนี่ยเลื่อนไปทางขวา เลื่อนไปทางขวา ทำให้เพลาชุดหน้า ล็อก ง่ายๆคือระบบไฟฟ้าสั่งการง่ายๆครับผมอธิบายอย่างนี้ ระบบไฟฟ้าสั่งการชุดนี้ ชุดนี้ มาถึงแค่นี้ stop อยู่ที่จุดนี้ แต่ยังไม่ครบระบบขับเคลื่อนสี่ล้อจริง โยกเกียร์ไป ไฟฟ้าสั่ง solenoid สองตัวนี้ สีน้ำตาลหยุด สีฟ้าทำงาน เฟืองเลื่อนไปทางขวา ชุดเพลาหน้าล็อกแล้ว ตอนนี้เพลาหน้าล็อกแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีกำลังมา ชุดเพลาหน้าเนี่ยล็อกกับล้อเรียบร้อยแล้ว ล็อกหมดละ หยุดอยู่แค่นี้ stop คราวนี้มาระบบที่สองคือระบบ mechanical พอเราโยกคันเกียร์เสร็จ มันจะมีตัวส่งอยู่ตัวหนึ่ง มันจะไปดันเฟือง เฟืองจะส่งกำลังเข้าเกียร์ transfer เกียร์ transfer จะวิ่งมาทางเพลากลางชุดหน้า ส่งแรงเพื่อไปต่อกับเฟืองหน้า ง่ายๆคือตัว mechanical จะส่งแรงตั้งแต่ทางนี้มาถึงทางนี้ แล้วก็มาถึงจุดนี้ เพราะฉะนั้นสองระบบนี้จะทำงานร่วมกัน ตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ แรงมาแล้ว เฟืองหน้าล็อก ระบบขับเคลื่อนจึงทำงานได้สมบูรณ์แบบ โดยทั่วไประบบชุดนี้ ระบบ mechanical ไม่ค่อยเสีย มันเป็นระบบดันเฟืองธรรมดา กลศาสตร์ธรรมดาไม่ค่อยเสีย ส่วนระบบไฟฟ้าถามว่าเสียง่ายไหม ไม่ค่อยเสียเหมือนกันนะครับ สวิตช์ตัวที่อยู่ใต้คันเกียร์ที่สั่ง solenoid สองตัวนี้ ก็ยังไม่เคยได้ยินข่าวว่าใครเสีย ส่วนตัว solenoid สองตัวนี้ก็ยังไม่ได้ยินข่าวว่ามีใครทำเสีย แต่ที่ได้ยินบ่อยคือท่อหลวม ท่อหลวมสั่งการไม่ได้ ไอ้นี้เป็นไปได้สูงนะ เพราะฉะนั้นระบบรถเราเนี่ย ขับเคลื่อนสี่ล้อจะมีสองระบบคือ mechanical กับไฟฟ้า รถเราเริ่มมีไฟฟ้านิดหน่อย แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ คราวนี้ผมอยากจะอธิบายตัวการทำงาน solenoid เผื่อบางท่านที่มีโอกาส เกิดทำ solenoid เสียแล้วไม่อยากจะซื้อ solenoid ใหม่ ก็สามารถทำระบบ manual ได้ แต่ก็ไม่ได้สะดวกสบายเอาไว้ฉุกเฉินจริงๆนะครับ นะครับ เราลองมาดู คราวนี้ solenoid ตัวนี้จะอยู่ใต้กรอง กรองอากาศ จะอยู่ใต้กรอง จะมีสองตัว